สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบน YouTube เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ episode นี้หวานมีไฮไลท์ค่ะ พอดีไปอ่านเว่ยป๋อมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอ้ยอ่านแล้วสนุกอ่ะ มันเป็นเรื่องราวของ บทบาทต่อไปนะคะ บทละครของเรื่องชิวเยี่ยนยอดหญิงพลิกชะตาค่ะกำลังจะถึงจุด peak แล้วนะคะ แล้วก็โอ้ยเห็นจุดจบของตัวละครนะคะ หยวนหลางแมลงวันหัวเขียวของพวกเรา แล้วก็จะกลายเป็นสุนัขแล้วนะคะ คอยไปแบบ ตามกัดไม่ยอมปล่อยพระเอกของพวกเราเลยค่ะ ไปตามกัดเหลียงอี้นะคะ แต่สิ่งที่หวานอ่านมาโอ้ยดีใจจังเลย ก็คือนะคะบนเว่ยป๋อเขาพูดถึงบทบาทของชิวหมิ่นค่ะ ชิวหมิ่นน้องน้อยของพวกเราที่อยู่ๆนางก็บรรลุขึ้นมาเองว่านางต้องสู้แล้วนะคะ แล้วนางก็เหมือนกับว่านางไม่ชอบชิวเยี่ยนด้วย ซึ่งเป็นพี่สาวที่รักนางมากๆเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วพวกเราจะเห็นแล้วค่ะว่าชิวเยี่ยนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเก่งนะคะ แต่จุดอ่อนในใจของชิวเยี่ยนเนี่ยก็คือชิวหมิ่นนี่แหละค่ะ น้องสาวที่นางรักมากนะคะ แล้วก็เป็นลูกของท่านแม่ใหญ่ของเธอเนี่ย เธออยากจะดูแลให้ดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คือน้องอ่ะชิวหมิ่นอ่ะเป็นเด็กที่เคยถูกเลี้ยงแบบตามใจแล้วก็อยู่ในกรอบมานานนะคะ พอมีโอกาสเนี่ยมันก็เลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นมารได้ง่าย คนแบบไม่ค่อยเจอโลกนะคะ อะไรแบบนี้ไม่ค่อยรู้จักโลกภายนอกเนี่ยก็มักจะกลายไปเป็นมารได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นพอกลายเป็นมารแล้วมาแว้งกัดคนที่รักนางมากๆอย่างชิวเยี่ยนอีกต่างหากค่ะ แล้วสิ่งที่นางคาดไม่ถึงนะคะ ชิวหมิ่นคาดไม่ถึงก็คือนางต้องแบบมาสูญเสียเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องมาได้กับไอ้หวังซุนนั่นน่ะนะคะ ก็ทำให้แต่ว่าตัวของหวังซุนน่ะเหตุการณ์นั้นมันทำให้เกิดการกระตุ้นค่ะ ทั้งจิตใจของนางนะคะ แล้วก็ร่างกายของนางให้เกิดความสู้ขึ้นมา คือนางไม่ยอมตายแล้วค่ะ แล้วนางก็จะไม่ยอมแพ้แล้วนะคะ ก็แม่เสียไปแล้วไม่เป็นไรต่อไปนี้นางจะอยู่ด้วยตัวเองค่ะ นางต้องสู้นะคะ อยากได้อะไรก็ไปเอามาค่ะ โดยเฉพาะผู้ชายนะคะ เป้าหมายของชิวหมิ่นก็คือ ชัดเจนมากๆเลยก็คือจะเอาคุณชายฉินนะคะ นางก็ต้องไปเอามาให้ได้ แต่พอได้แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่นางคิดนะคะ เพราะว่าในใจของคุณชายฉินฉวนน่ะ ฉินเฉียนก็มีแต่ชิวเยี่ยนคนเดียว ไม่ว่าจะแบบว่าชิวเยี่ยนจะ บอกเลิกไปแล้ว เขาก็ยังคงคิดถึงแล้วก็เฝ้ารักแต่ชิวเยี่ยนพี่สาวของนางอยู่ค่ะ ทีนี้เนี่ยการกระทำของชิวหมิ่นนะคะ คือนางจะไม่ค่อยสนใจความปลอดภัยของคนอื่นๆในครอบครัวเลย แม้กระทั่งผู้มีพระคุณอย่าง กับครอบครัวตระกูลชิวอย่างเหลียงอี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดชิวหมิ่นน่ะถูกจับได้หรือพลาดขึ้นมาเนี่ย ทุกคนที่ช่วยเหลือเนี่ยก็ต้องถูกประหารหมดอ่ะต้องมีความผิดหมดนะคะ แต่นางไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะแผนที่ชิวเยี่ยนกับเหลียงอี้ร่วมมือกันเพื่อที่จะแบบช่วยเอาพวกผู้ชายของตระกูลชิวกลับเข้ามาในเมืองหลวงให้ได้เหมือนเดิม ก็คือต้องสร้างฉวนหนีขึ้นมานะคะฉวนหนีก็คือเป็นแบบเทพผู้หญิงเป็นตัวแทนนะคะเหมือนถ้าเป็นสมัยนี้อาจจะเรียกได้ว่าเหมือนคนทรงไหมคะเป็นตัวสื่อสารเนาะระหว่างเทพธิดากับกษัตริย์นะคะเพื่อที่จะนำความโชคดีมาให้กับจักรพรรดิอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยชิวเยี่ยนกับเหลียงอี้ก็เลยว่าใช้ความเชื่อดีกว่าเพราะว่าจักรพรรดิชอบหลอมยาเขาเรียกว่าหลอมยาอายุวัฒนะอะไรแบบนี้ถ้าได้ปรากฏการณ์ดีๆมีเทพมีอะไรอย่างเงี้ย จักรพรรดิก็จะเชื่อได้นะคะทีเนี้ย ชิวหมิ่นเองอ่ะนางก็อาสาเป็นเฉียนหนีค่ะแต่คุณสมบัติของเฉียนหนีข้อหนึ่งก็คือจะต้องเป็นสาวบริสุทธิ์นะคะแต่อย่างไรก็ตามชิวหมิ่นนางกล้ามากนะคะกล้ามากค่ะนางแบบว่าลงมืออย่างเฉียบคมเลยแล้วก็แม่นยำจริงๆนะคะ นางปรากฏตัวจนแบบฮ่องเต้เข้าใจว่านางเป็นเฉียนหนีจริงๆค่ะนางทำได้นะคะแต่ว่าหยวนหลางมันก็ไม่ยอมปล่อยค่ะหยวนหลางมันก็ไปดึงเอาไอ้หวังซุนมานะคะถูกดึงตัวออกมาชี้ตัวว่าบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่าหวังซุนมันก็บอกไม่บริสุทธิ์อ่ะถ้าไม่บริสุทธิ์นะคะก็ต้องเดือดร้อนถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถึงแม่นมอะค่ะแม่นมในวังหลวงต้องมาพิสูจน์ร่างกายนะคะแต่รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นในเว่ยป๋อเขียนว่าโอ้ยพิสูจน์ออกมาแล้วค่ะว่าชิวหมิ่นน่ะบริสุทธิ์นะคะโอ้ยชิวหมิ่นมันก็เลยแบบว่า นางก็เลยใช้ความที่นางเป็นเฉียนหนีขององค์จักรพรรดินี่แหละค่ะมาบอกว่าหยวนหลางเนี่ยใส่ร้ายนะคะหยวนหลางก็เลยโดนกำจัดไปเลยค่ะโอ้ยถ้าพล็อตเรื่องมาแบบนี้นะคะสมน้ำหน้าหยวนหลางสุดๆเลยอ่ะ <laughs> ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเลยนะคะซึ่งเหตุผลก็คือ เขาจะบอกว่าหวังซุนอาจจะเป็นกงกงอย่างที่หวานตั้งข้อสังเกตไว้ก็คืออาจจะลวนลามแต่ว่าไม่มีไอ้นั่นที่จะใช้ลวนลามอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าพล็อตเรื่องจริงๆมันเป็นอย่างไรอันนี้หวานก็จะบอกว่าเชื่อเว่ยป๋อ 100% ไม่ได้นะคะแต่บทละครมันดูน่าสนใจดีค่ะก็คือหวังซุนน่ะถ้าพลาดคราวนี้เขาก็ต้องถูกกำจัดไปพร้อมเลยนะคะเพราะว่าชิวหมิ่นก็ไม่เก็บไว้แน่นอนค่ะโอ้ยอย่างนี้บทของชิวหมิ่นดูมีมิติมากๆเลยนะคะแล้วก็ดีอะที่ไม่คอยทำร้ายแต่พี่สาวตัวเองนะคะทำร้ายศัตรูของตระกูลชิวด้วยหนู หนูมีศัตรูนะคะตระกูลชิวหนูจะมามัวแต่เหยียบย่ำพี่สาวตัวเองอยู่ไม่ได้นะคือถ้าเป็นแบบนี้ก็คือช่วยกันนะคะช่วยกันก็ยังดีค่ะและแน่นอนว่านะคะสุดท้ายแล้วผู้ชายตระกูลชิวทั้งหมดก็ถูกเรียกตัวให้กลับมาที่เมืองหลวงค่ะนั่นก็คือแผนการของเหลียงอี้ประสบความสำเร็จมากนะคะในการช่วยเหลือครอบครัวของท่านพ่อตานี่แหละนะคะแล้วก็คงต้องพูดว่าเหลียงอี้สามารถซื้อคนในวังหลวงมาเป็นพยานเท็จได้เลยเพราะขนาดแม่นมตรวจก็ยังให้ชิวหมิ่นบริสุทธิ์ได้นะคะอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็ตำแหน่งฮ่องเต้มันจะเป็นอย่างไรนะคะก็คือตอนนี้ฮ่องเต้รู้สึกว่าจะแบบหมกมุ่นอยู่กับการความเชื่อค่ะแล้วก็การหลอมโอสถอายุวัฒนะนะคะซึ่งถ้าเกิดมาทรงนี้นี่ก็ไม่น่าจะบ้านเมืองไม่น่าจะเจริญรุ่งเรืองอยู่นานนะเพราะว่าท่านมัวแต่ไปสนใจอะไรที่มันเป็นพวกไสยศาสตร์อยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในเรื่องของการเมืองเนี่ยมันต้องลึกมากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นฮ่องเต้ก็คงมีอะไรที่ลึกแล้วก็กุญแจที่สำคัญที่สุดหลังจากที่มีเฉียนหนีเนี่ยนี่ก็จะคือบทมันจะพลิกไปเลยนะคะว่าคนที่มีความสำคัญต่อความเป็นความตายของผู้คนเนี่ยก็คือตัวของชิวหมิ่นเพราะชิวหมิ่นมีฐานะเป็นเฉียนหนีนี่เองค่ะแล้วเฉียนหนีก็จะเป็นเหมือนตัวแทนของเทพธิดาคือสื่อสารนะคะซึ่งถ้าบอกอะไรฮ่องเต้ไปฮ่องเต้ทำตามทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของนางนะคะในอนาคตก็จะเกี่ยวพันกับความเป็นความตายของผู้คนมากๆเลยค่ะเอาละค่ะพล็อตเรื่องก็ยิ่งแบบว่าโอ้ยเข้มข้นแล้วก็ฮอตเข้าไปใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันสุดสัปดาห์นี้ค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วก็หวานจะลืมบอกไม่ได้นะคะแน่นอนว่าการที่เหลียงอี้ประสบความสำเร็จกับแผนการในวังทุกอย่างเนี่ยจะต้องเกี่ยวกับกัวกุ้ยเฟยแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นญาติสนิทแล้วก็เอ็นดูเหลียงอี้มากนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าในวังเนี่ยมีนางนี่แหละค่ะเป็นผู้บงการเพื่อช่วยเหลียงอี้นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็สุดสัปดาห์นี้เรามารอชมเรื่องชิวเยี่ยนยอดหญิงพลิกชะตาไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ